ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเขาขาดตรงนู้นที่เห็นขาวๆตรงนู้นนู้นนู้น คือวัดพระใหญ่ แล้วก็นั่นเป็น นั่น ที่ขึ้นเรือเมื่อวานออกไปเที่ยวกันที่ท่าฉลอง เดี๋ยวเดินให้ดูรอบๆ 360 องศาจริงๆ แต่กว่าจะขึ้นถึงเหนื่อยมาก มองเห็นปะการังข้างใต้เลย ร้านตอนขึ้นมาตอนนี้เหลือร้านวอลร้านเดียวแล้ว ร้านอื่นปิดเรียบ คงไม่ค่อยมีคนขึ้นมาเพราะมันไกลไกลมาก มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาก็ต้องมีฝีมือนิดนึง ขึ้นขึ้นลงลงเขา เห็นเท่านี้แหละ เห็นเท่านี้แหละ ทะเลสวยจริงๆ ซูมซิ